เป็นไง แตงโม สบายใจขึ้นไหมลูก มีเพื่อนเล่นน่ะ ดูสิเนี่ยเต็มไปหมดเลย มากันเต็มเลย มากันเต็มเลยลูก อู้อยู่กันเต็มเลยหน่อยเห็นไหมน่ะ แตงโมมีเพื่อนแล้วนะคะ มีเพื่อนครั้งแรก มีความสุขจังเลย อะไรลูก ฮะ ทำไม ทำไมแตงไทย ฮะ กลัวแม่รักแตงโมเหรอ หืม โวยวายเสียงดังเลยแตงไทยอ่ะ ขี้หวงแม่เนี่ย เออ ใช่ไหมลูกแตงโม แตงไทยหวงแม่เหรอลูก แหมปีโป้ อย่าขู่น้อง ปีโป้ขู่พิกกี้มากกว่านะพิกกี้นั่งตรงนู้น <laughs> พิกกี้จะมาหาแอร์ไม่ได้เลย เอ้ยมีเพื่อนครั้งแรกอบอุ่นแล้วใช่ไหมลูกดูสิเนี่ยเต็มไปหมดเลย อยู่ในบ้านนี่ก็เต็มไปหมดเนี่ยในบ้านเนี่ยในบ้านแตงโมเนี่ยแตงโมจะได้นอนไหมเนี่ย หืม เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะผ่อนคลาย ดีนะที่แม่ตัดสินใจปล่อยให้แตงโมอยู่กับเพื่อนๆนะคะไม่งั้นเขาเครียดนะคะเขาอยู่คนเดียว นี่เขาเห็นแม่เขาก็ไม่วิ่งหนีแล้วนะคะแต่ก็ยังมีระแวงอยู่นะไม่ใช่ว่าเขาจะไม่กลัวนะคะ เขายังมีระแวงอยู่ ปีนทำไมเนี่ย ประตูมีให้เข้าไม่เข้าอ๋อปีนทำไมนกน้อย ฮะ วันนี้ล้างก้นให้นกน้อยนกน้อยก้นเหม็น วันนี้ล้างก้นนกน้อยล้างก้นเข้าใหม่ สบายใจแล้วใช่ไหมลูกมีเพื่อนอ่ะหนูไม่โดดเดี่ยวแล้วนะ หนูไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้วนะลูก หลับตาแม่พูดแล้วหลับตา พูดภาษากลางเขาก็รู้นะคะ <laughs> หนูไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วนะ ไม่ได้อยู่คนเดียวตลอดไปแล้วนะลูกเอ้ยหลับตา ไม่ทะเลาะกันเลยนะคะ น่ะดูอ่ะดูเขาท่าทางจะเป็นพี่ใหญ่ที่ใจดีนะเนี่ย หนูเป็นพี่ใหญ่ที่ใจดีเหรอลูก พี่กี้พี่อ้วนเห่ารถผ่านไปผ่านมาก็เห่าเนาะ ใช่ไหม ต่อไปหนูก็มีเพื่อนแล้วไม่เหงาหนูเข้าออกในบ้านได้แล้วนะลูกนะ หนูเข้าออกในบ้านแล้วนะ ส่วนมากเด็กๆจะชอบมาอยู่ห้องนี้กันนะคะ นี่ค่ะห้องเนี้ยเด็กๆชอบมาอยู่นะคะชอบมาห้องนี้กัน เนี่ยเพื่อนเยอะแล้วเขาไม่เหงาแล้วนะคะ เนี่ย วิ่งไปวิ่งมากันเต็มไปหมดเลย เนี่ยสี่กุมารเรา เหมือนเขาเคยรู้จักกันมานาน <laughs> เขาคงเห็นหน้ากันมานานแหละ หลายวันเหมือนกัน เป็นอาทิตย์ละ แตงโมอ่ะ สบายใจ แค่นี้ขโมยมีความสุขแล้วนะ โอ้ยแม่น่าจะปล่อยหนูตั้งนานแล้วแม่ เขาก็มีไปนั่งเล่นกับเพื่อนทางนี้นะคะ เมื่อตอนแม่ปล่อยแรกๆเขาออกมาเล่นตรงนี้กันนะคะ เอามานั่งเนี้ยกับเพื่อนๆนะคะ ไม่มีทะเลาะกันเลยนะคะ นี่เขาน่าจะเพิ่งเข้ามานะคะ เนี่ยเพิ่งเข้ามาในห้องนี้ เดี๋ยวหน่อยเขาคงเข้าในบ้านนะคะ แต่ก็แอบเห็นมีสำรวจในบ้านบ้างนะคะ แต่พอเห็นแม่เดินออกมารีบวิ่งออกมานะคะ ตอนแรก ตอนนี้ก็สบายใจแล้ว อยู่ตรงนี้แหละ พี่ๆน้องๆอยู่กันเต็มเลยเนี่ยออกมาจากหน้าต่างกัน ไม่โดดเดี่ยวแล้ว ไม่เหงาแล้ว พี่น้องเยอะเลย อบอุ่นแล้วนะ หนูไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วนะลูก แม่พูดแล้วหลับตา ดูนะคะ ดูนะคะ เวลาแม่พูดอะเขาหลับตานะคะ เขามีความสุข ผ่อนคลายแล้วนะลูกเนาะ ไม่เครียดแล้วนะ ไม่เครียดไม่หวาดระแวงแล้วนะลูกเนาะ พูดภาษากลางก็ฟังรู้เรื่องแล้วล่ะ พูดภาษากลางก็ฟังรู้เรื่องแล้วแหละเนาะ บางทีแม่พูดภาษาอีสานลงไป FC ที่ฟังภาษาอีสานฟังไม่รู้เรื่องก็ <laughs> ไม่บอกว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรพูดอะไรเลยประมาณเนี้ยนะคะ ก็ภาษากลาง ไปแล้วกันเนาะ อีสานมั่งกลางมั่งผสมกันไป <laughs> แล้วฝึก FC ให้ฟังภาษากลางให้เป็นเนาะ เอ้ยภาษาอีสานให้เป็นนะลูกเนาะ บอก FC หนูต้องฟังภาษาอีสานให้เป็นเด้อจ้า ใช่ไหมลูก ฟังอีสานให้เป็นเด้อจ้า สบายใจแล้วนะคะเนี่ยเห็นไหม สบายใจนอนแล้วนะคะ นอนผ่อนคลายนะคะ น้องๆจะเล่นก็เล่นกันไป พี่จะนอนนะคะ ผ่อนคลายนะคะ ดีจังเลยอ่ะ ดูสิเนี่ย เนี่ยน้องๆก็อยู่กันเต็มเลยนะคะ อยู่ในบ้านมีใครอยู่ในบ้านอ่ะ ไม่รู้ใครนอนอยู่ในบ้านนะคะ มีอยู่ในบ้านด้วย นอนซะนะลูกนะ ไม่กวนแล้วนะ ไม่กวนหนูแล้วล่ะ นอนซะคนเก่งของแม่ หวังว่าคงไม่ท้องนะลูกนะ อ้วนๆแบบเนี้ย มาดูใกล้ๆสิ เนี่ย อ้วนๆแบบเนี้ย หวังว่าคงจะไม่ท้องนะ แต่ ตัวที่เหลืออยู่ที่ว่า3สีนั่นนะคะ มีโอกาสท้องนะคะ เห็นเจ้าของเก่าเขาบอกว่า หนุ่มๆมารุมมาตอมเต็มเลยนะคะ แม่เกียงบอกให้รีบจับมาให้หน่อย เขาก็บอกว่ายังจับไม่ได้ หลานไม่อยู่ หลานเขาเนี่ยก็รักแมวนะคะ รักแมวมากด้วย แต่ทีเนี้ยแม่เกียงเลยถามว่า หลานน่ะรู้ไหมว่าจะเอาแมวไปปล่อย เขาบอกว่าหลานเขาไม่รู้ ที่จะไปปล่อยอาจจะแอบจับไปแล้วไม่ให้หลานรู้อะไรประมาณเนี้ย ก็คงจะถ้าจับก็คงจับไม่ได้หมดอ่ะ เอาไปแค่ตัวไหนที่จับได้ง่ายๆอ่ะ ก็อย่างเช่น แตงกวาแตงไทยอย่างเงี้ยจับได้ง่ายๆเนี่ย แล้วก็ตัวผู้ตัวไหนที่จับได้ง่ายๆเขาก็จะเอาไปหมดประมาณเนี้ย เพราะแตงกวาแตงไทยอ่ะจับง่ายอยู่แล้วไง ขนาดแม่เกียงจับยังจับได้เลยไง ถ้าหลานเขาไม่รู้อ่ะ เขาก็คงจับแตงกวาแตงไทยไปก่อนนะคะ เอาไปปล่อยป่าก่อน โชคดีมากๆเลยเนาะ โชคดีมากๆเลยที่แม่เกียงมาทันเวลานะคะ ก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คงดลจิตดลใจให้แม่เกียงได้มาไวนะคะ คงมีเหตุการณ์ให้มาช่วยเหลือพวกเขานะคะ ไม่งั้นพวกเขาก็ คงจะแย่เอานะคะ ทั้งสามใบเถา ทั้งแตงกวา แตงไทย แตงโมพวกนี้นะคะ ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็คงดลจิตดลใจให้แม่เกียงพาแม่เกียงมานะคะ ให้แม่เกียงได้มาอยู่นี่ไวๆ เพื่อที่ช่วยเหลือ พวกเขานะคะ พวกเขาคงมีบุญสัมพันธ์กับแม่เกียงด้วยนะคะ ไม่งั้นแม่เกียงก็คงไม่ได้มาช่วยเหลือพวกเขาทันนะคะ ก็ถือว่าดีใจนะคะ ดีใจ ที่ได้มาช่วยเหลือพวกเขาทัน มีความสุขนะคะ มีความสุขกับสิ่งที่ได้ทำนะคะ มีความสุขมากๆ เนี่ยเห็นไหม หน้าตาน่ารัก น่าเอ็นดูนะคะ น่าสงสาร เดี๋ยวบ้านเสร็จแล้วก็จะจับเพื่อนๆมา เพื่อนๆมาคงไม่ได้อยู่กับเขานะคะ คงจำกันไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs> ถ้ามาก็มาแต่ ตัวเมียนะคะ ตัวผู้คงไว้บ้านใหม่นะคะ ตัวผู้อ่ะ หนูมีความสุขแล้วนะ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายก่อน แตงโม สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะที่รักหนูใช่ไหมลูก ขอบคุณ FC นะที่รักหนูนะลูกเนาะ ขอบคุณพ่อๆแม่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แอบดูแตงโมนะคะนี่เขาออกมาเดินเล่นนะคะ เขาไม่รู้ว่าแม่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะแม่แอบส่องกล้องมองเขาอยู่ เข้ามาดูข้างนอกนะคะเนี่ย เดินมาแล้วนะคะเดินมาแล้วเขาดูนะ เดินมาแล้วเดินมาแล้ว อ้าวเห็นแม่ซะแล้วเห็นแม่หยุดชะงักเลยนะคะ หยุดชะงักเลย เขายังไม่ได้เจอกับกลุ่มข้างนอกนะคะไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ ไปแล้ว